สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งกระเทียมค่ะ เห็นบ่ค่ะ แห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวสิตัด ตัดเพิ่นตัดรากมันออกค่ะ แล้วก็สิเอามาถักเปียไว้ค่ะ นะคะ ปีนี้ปลูกได้น้อยเดียวค่ะ บ่ได้ปลูกหลายค่ะ มันแห้งแล้งคัก มันก็สิตัดไปเรื่อยๆค่ะ สิตัดแบบนี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ตัดรากมันออก เพราะว่าเบิ่งรากมันยาวแห้งเกินนะคะ ปีนี้ถือว่างามอยู่ค่ะ ปลูก ปลูกน้อยเดียวเองค่ะ แปลงนั่นนะคะ เห็นบ่คะ ตรงนั้นนะคะ แปลงนิดเดียวค่ะ แต่ได้ผลผลิตแบบดีค่ะ เดี๋ยวปีหน้าสิลงแบบแถวยาวๆเลยค่ะ แถวหนึ่งไปเลย หอมใหญ่ก็สิลงแถวหนึ่งไปเลยค่ะ ปีนี้มัน มันร้อนแห้งหลายค่ะ ก็เลยบ่ได้ปลูกผักหยังหลายอย่าง เมื่อสองสามมื้อเนี่ยค่ะ ฝนตกมาใส่ผักค่ะ เริ่มเขียว หญ้าเริ่มเขียวเห็นบ่คะ ตอนแรกบักแตงก็สิตายแหล่บ่ตายแหล่ ได้ฝนมาสามสี่มื้อ ฟื้นขึ้นคืนค่ะ แล้วบัดนี้มันหนาวแล้วค่ะ ฝนตกมาสามสี่มื้อนี่หนาว จากร้อนร้อนกลับมาเป็นหนาวค่ะ เดี๋ยวสิตัดไปเรื่อยๆค่ะ มาถ่ายเบิ่งค่ะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ